ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นเรียนค่ะ เป็นเวลา9 โมง ตอนนี้เราก็ลองไปสมัครเรียนนะคะไหน นี่
เขาไม่ใช้แบบประชาชน เขาใช้ฝั่ง
ตอนนี้เราก็ปริ้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปยื่นใบสมัคร เอาโย โย
ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา ฉันได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกัน ฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไร มากมาย เพียงเรื่องเดียวที่จะขอ เธอ ในวัน นี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เราจะเดินทางไปกินข้าวกัน ใช่ไหม กินข้าว
ให้เพื่อน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงอาหาร
แต่กูไม่อยากชอบมัน ขนาดนั้นไม่อยากไปพูดแบบว่า
แล้วกูต้องเลี้ยงอะไร
ชอบอะไรอย่าง
เลี้ยงข้าวทุกมื้อ
นี่จ้า
ได้ค่ะตั้งใจทำนะลูก
กูอะให้เล่นแบบ ก็นึกขึ้นมาได้ว่าจุดประสงค์ที่ตัวเองมา เพื่อที่จะ บำเพ็ญศีลแต่ตัวเองกลับมัวมาเลี้ยง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เลิกเรียนคณิตกันแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปเรียนประวัติศาสตร์กัน
ใช่
แต่เรายังไม่ไป
ว่ามีไอติมอ่ะ
รออะไร
ใคร อะไรอ่ะ แอมงง ปวดตดแบบ เออมึงถ่ายแล้ว
และ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Family นะคะทุกคน
เข้ามาเข้ามาก๋วยเตี๋ยวกันไหม
ไม่มีเงิน นี่แน่
สอง หนึ่งเมื่อมันจะบูมแมลงจริงๆสักทีวะ หนึ่งสองสาม น่าเหี้ยจังวะ เหนื่อยอ่ะ
ไหนโชว์กล้องดิ
ไม่ เรากินกันเลย
เท่าไหร่นะ29
เอามึงไปเก็บให้เขา
โอ้ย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 
อย่าทำตัวแบบนี้สิ
ไผ่อะพูด
น้ำอึ่ง
ไม่น่ารักเลยนะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ใช่ไหมกัส นี่
น้อย
หยุดการน้อยไอ้ไพ่อะ
ไผ่ไม่สนใจกูไงกูเลยน้อยมัน
แล้ว
ก็หาพ่อ